พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ข้อยดีใจหลาย ข้อยดีใจนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายหลายน่ะ ที่เพิ่นกล้าตัดสินใจน่ะ มันสุดๆ แล้วเด้สำหรับเพิ่นน่ะ เรื่องใดก็เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ได้ ยกเว้นเรื่องลูกนะ ถูกกีดกันเรื่องลูก นางทนบ่ได้ นางแบบยอมเลย เรื่องลูกนี่ยอมเลย คิดสิบีบเพิ่นด้วยลูก ใช้ลูกเป็นตัวประกันน่ะ เอาลูกมาทำลายความรู้สึกของเพิ่นน่ะ มันสุดๆ แล้วพี่น้อง เพิ่นประกาศขายที่ที่ยโสแล้วพี่น้อง ก็ดีใจหลาย ถึงบ่ได้กำไรก็ซ่างมัน ผู้ใหญ่บ้าน บ่ได้ก็ซ่างมัน 45 ล้าน 45 ล้านทั้งหมดนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ารวมที่โกดังหรือเปล่า โกดังของเพิ่นที่มันแยกออกไปจากโซนที่แถวเป็นบ้านน่ะพี่น้อง โกดังอันข้างนอกเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายนำหรือเปล่า หรือว่าสิจ่งไว้ให้ลูกน้อง อันแพ็คของ บ่าวนอนนาเฝ้าก็ได้หม่องนั่นน่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในโซนบริเวณสินทรัพย์ตรงบ้านนะคะทุกคน และก็มีคนคอมเมนต์ว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่ในป่าขายยาก เพิ่นบอกว่าเพิ่นปรึกษาทางธนาคารเรียบร้อยแล้ว คนจั่งผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดหยังนางคิดหน้าคิดหลังเด้ นางปรึกษา นางปรึกษาทุกอย่างแล้ว ก่อนที่นางสิประกาศคำว่าขายออกไปนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องลูกเข้ามานี่ นางสิบ่ขายดอก เพราะว่านางรู้โตนลูก นางรู้โตนลูก ความจริงน่ะ นางไปสร้างเอาใหม่อยู่ขอนแก่นนี่ใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง ใหญ่กว่าเก่า นางเฮ็ดได้อยู่แล้วสำหรับคนที่ชื่อธิติวุฒิ วารุณนะทุกคน ส่วนหมอลำดังเมืองยโสก็ขอให้มันนั่นจมอยู่หั่นละ พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มีแต่คนดีใจ มีแต่คนดีใจหลายเมื่อวานนี้ โอ้ย โพสต์สนั่น โพสต์สนั่นเต็มโซเชียลนะ เรื่องของผู้ใหญ่บ้านขายที่ขายทางนี่แหละพี่น้อง มีแต่สนับสนุนให้ขายเด้อ บ่ได้กำไรก็ซ่างนะ ได้มานิดๆ หน่อยๆ ก็ดีกว่าปล่อยไว้ให้มันเป็นไอ้นี่ ให้เขาเว้าได้ว่า ว้าย เป็นเจ้าของที่แต่บ่มีปัญญาเอาไป แล้วก็มีอันคอมเมนต์หนึ่งน่ะ ที่ใช้ชื่อนาริตะโตเกียว แต่บ่ฮู้ว่าไผเป็นเจ้าของ account ตัวนี้นะ ขายได้ก็ดีแม่นว่า อยากออกไปบ่แฮงล่ะ ผู้ใดอยู่หม่องนั้นน่ะ คนนั้นคือไผนะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะทุกคน และก็วันที่ 28 นี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคอนเสิร์ตใหญ่อยู่เลิงนกทาเด้อพี่น้อง คอนเสิร์ตการกุศล เพิ่นสิประกาศว่ามีที่หม่องใดแน่ที่เพิ่นประกาศขายนะคะ รอฟังข่าวดีเด้อพี่น้อง